แห่อวยพร Happy Birthday หมวดท็อป วีรบุรุษชายแดนใต้ เชื่อว่าหลายคนคงจะยังจำกันได้ จากเหตุการณ์ที่คนร้ายลอบวางระเบิดที่จังหวัดยะลา จนเป็นเหตุให้หมวดท็อป ร้อยตำรวจโทยุทธนาเทพสถิต รองสว กกตชด14 เจ้าหน้าที่ชุด EOD ได้รับบาดเจ็บสาหัส ศีรษะด้านขวายุบ แพทย์ต้องผ่าตัดกะโหลกเอาเนื้อสมองที่ผิดปกติออก และใส่กะโหลกเทียมแทนที่ รวมทั้งกระดูกทุกท่อนที่แตก ต้องทำการกายภาพบำบัดเพื่อฟื้นฟูร่างกาย ล่าสุดทางเพจช้างเผือกก็ได้มีการโพสต์ภาพหมวดท็อปพร้อมเผยว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่ครบรอบวันคล้ายวันเกิดของหมวดท็อป ซึ่งมีชาวโซเชียลต่างเข้ามาร่วมอวยพร และให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก ขอให้หมวดท็อปมีสุขภาพแข็งแรงตลอดไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamtopic อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ